ฮาโดวาน นี่นายเล่นเกมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ ในโรงเรียนก็ยังไม่เว้น
ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อหนุ่มโอตาคุบอย
โอ้ ดูอุปกรณ์นั่นสิ เต็มไปหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของพวกแกทั้งนั้นนะเว้ย ฉันเป็นเบ๊เกม ฉันไม่ได้อยากจะเล่นเกมพวกนี้เลย แต่ฉันถูกเพื่อนในห้องบังคับให้เก็บเลเวลให้พวกเขา ฮาโดวาน อายุ สิบแปด ปี เบ๊เกม ฉันไม่ได้อยากจะเล่นมันเลย
โห นายนี่เล่นเกมเก่งมากเลยนะเนี่ย
หืม
ไม่ว่าฉันจะพยายามเล่นยังไง ฉันก็เล่นห่วยอยู่ดี
จูอาริน อายุ สิบแปด ปี ทำไมนางฟ้าของห้องเจ็ดจูอาริน ทำไมเธอถึงมาอยู่ห้องของเราได้กันเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง เธอเล่นเกมด้วยงั้นเหรอ เอ่อ เธอเล่นเกมไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่แล้ว ฉันแข่งกับเพื่อนอยู่ว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุด แต่ฉันกลับเล่นได้ที่โหล่อยู่เลย
ถึงเธอจะไม่รู้จักไอ้กากอย่างเราก็เถอะ เอ่อ คือว่าถ้างั้นให้ฉันเล่นให้ไหม คนอย่างฉันคงไม่มีโอกาสได้คุยกับเธออีกแล้วละมั้ง
ไม่เป็นไร เห็นนายยุ่งอยู่นี่ อีกอย่างนึงที่ฉันเล่นเกมก็เพราะฉันอยากจะเล่นน่ะ
ได้คุยกับจองอารินเป็นครั้งแรกเลย ฉันจะมีโอกาสไหมนะ จองอาริน เธอเคยได้ยินคำว่าชีวิตก็เหมือนเกมไหมล่ะ มันหมายความว่าทุกอย่างหรือทุกสิ่งที่เธอเล่นมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเธอไง
<laughs> มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อย
ให้ฉันบอกเคล็ดลับของเกมนี้ไหมล่ะ
อาริน เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เพื่อนของเธอเหรอ เปล่า ฉันมานั่งรอเธอนั่นแหละ พวกผู้ชายลงไปกินข้าวหมดแล้วนะ เราก็ไปกันเถอะ โทษที ฉันไปก่อนนะ
เราคิดบ้าอะไรอยู่นะ เพ้อฝันอะไรไปเรื่อยเปื่อย แม้แต่ชื่อเรา เธอก็ยังไม่ได้รู้จักเลย
นี่ขอบใจนะ โดวาน
เอ๊ะ เธอรู้จักชื่อเราด้วยเหรอ ตอนนี้ถึงจะตาย ฉันก็ตายตาหลับแล้ว เอ๊ะ ตัวละครของฉัน ตุยระหว่างฉันกำลังคุยกับเธออยู่นั่นเหรอ แจ้งเตือน แจ้งเตือน บทลงโทษของคุณคือการเสียดาบแห่งความยุติธรรม หา ทำไมบทลงโทษเป็นการเสียดาบได้วะเนี่ย โดวาน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าละสายตาจากมือถือของฉัน มินชุนอู อายุ สิบแปด ปี ชุนอู ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะถอดเซตอาวุธของฉันให้นายเอง งั้นเหรอ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้แกผิดน้อยลงหรอกนะ คำพูดที่ว่าชีวิตก็เหมือนเกม มันใช้ได้จริงๆกับคนพวกนี้ ที่ชอบเหยียบย่ำคนที่อ่อนแอ ในสายตาพวกมันก็เห็นฉันเป็นแค่ monster ที่มันคอยล่าและเก็บเลเวลก็แค่นั้น โดวานเพื่อนรัก พอดีกูเพิ่งได้เริ่มเล่นเกม Road อาร์ พี จี อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทีมกูมันห่วยแตกมากเลย มึงไปหาดาบใหญ่ของราชันเพลิงมาให้กูเล่มหนึ่งในอาทิตย์นี้
นาย
ล้อเล่นใช่ไหม ฉันจะไปหาอาวุธระดับตำนานภายในอาทิตย์เดียวได้ยังไงกัน มันเป็นความผิดของแกเองนะ ที่ละสายตาไปจากหน้าจอมือถือของฉัน มัวที่ไปคุยกับยายจองอารินบ้านั่น โอ้ยทำเป็นหน้าแดงเขินใหญ่เลยนะ นั้นภายในอาทิตย์หน้า แต่กูไม่เห็นดาบแดงของกูอ่ะ กูจะไล่เตะมึงและจับมึงแก้ผ้าต่อหน้าอียายจองอารินนั่นแหละ เฮ้ยชุนู พรุ่งนี้อยู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ แกอยากไปดื่มกับสาวมอปลายที่โรงเรียนสตรีล้วนไหมล่ะ แล้วมันสวยไหมวะ ไอ้พวกสารเลวเว้ย ไอ้เกมบ้านี่ กูละโคตรเกลียดเกมเหี้ยนี้เลยเว้ย นั่นเป็นคำพูดตอนที่ฉันเป็นเบ๊เกม แต่ที่จริงแล้วฉันเป็นโคตรโอตาคุเลยเว้ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิ ฉันจะได้ไม่ต้องเจอไอ้พวกอันธพาลบ้านั่น แถมแม่ก็ยังติดธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศอีก เราก็เลยเล่นเกมได้เท่าที่เราต้องการเลย พวกคุณดูอย่างพวกนายสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมฉันถึงได้ดีอกดีใจขนาดนี้ เพราะว่าฉันได้เลเวลสูงสุดในเกม Road อาร์ พี จี แล้วไงล่ะ เอ๊ะ อัปเดต patch ใหม่เหรอ ทำไมฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลย รายการอัปเดตปรับปรุง patch ใหม่ เพิ่มเลเวลสูงสุดเป็น สองร้อย บอส monster จะเพิ่มความยากมากยิ่งขึ้น ไอเทมระดับตำนานและเหนือกว่านั้นจะมีโอกาส drop น้อยลง ชิบหายละ สิบแปด ชั่วโมงผ่านไป เยี่ยมเลย ในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้ว เราฟาร์มมันทั้งคืน โดยที่ไม่มีกลยุทธ์อะไรเลย สามสิบเจ็ด ชั่วโมงผ่านไป ทำไม ทำไม ทำไมมันมีแต่ขยะที่ drop ลงมาวะเนี่ย ถ้าแกเพิ่มระดับความยากขนาดเนี้ย ทำไมแกไม่เพิ่มโอกาส drop ของให้มันมากขึ้นวะ ทำไมถึงต้องลดโอกาสลงด้วยวะ ที่จริงเราก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแค่พวกหิวเงินแค่นั้นแหละ หกสิบสี่ ชั่วโมงต่อมา ช่วย drop หน่อยสิวะ ทำไม ทำไมกัน ฉันทำทุกวิถีทางแล้ว มันก็ไม่ drop ให้ฉันเลย เฮ้ย ฉันเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะตายเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การ drop อย่างเดียวสินะ การตี monster มันก็ใช้เวลานานมากเกินไป เหลือเวลาแค่วันเดียว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงโดนจับแก้ผ้า และโดนซ้อมต่อหน้าจออาดินแน่เลย เวนเอ้ย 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 เหลือเวลาแค่แปดนาที แพ็กเกจที่ฉันเติมไว้กำลังจะหมดอายุ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ฉันจะปราบบอสได้ในตอนนี้ ในตอนนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ชื่อพี่แกแม่งโคตรจูนีเบียวเลย ผู้ที่นำมาซึ่งจุดจบเลเวลสองร้อย บังเอิญว่าข้ากำลังต้องการหา คนช่วยจัดการ monster อยู่พอดี ทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ด้วยนะ งั้นเล่นตามน้ำเขาเลยแล้วกัน ขอพระทัยฝ่าบาท ข้าน้อยจะช่วยเหลือท่านอย่างสุดความสามารถ ในที่สุดกูก็รอดแล้ว ยินดีด้วย คุณได้รับดาบเพลิงแดง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่ดาบเพลิงแดงธรรมดา นี่มันเป็นระดับเทพเจ้าเลยนี่นะ ความพยายามของเราหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้สูญเปล่าไปเลย ถ้าเอามันไปขายในร้านค้าได้ จะได้เงินเท่าไหร่กันนะ ฟาฟาบาทเราไม่ควรโลภสินะ ที่เราได้มันมา เพราะท่านจูนิเวียคนนี้ ฟาบาทท่านรับดาบนี่ไปเถอะ อะไรกัน ดาบเทพเจ้า เพลิงแดงเหรอ ข้ากำลังตามหาเจ้าสิ่งนี้มาแสนนาน ดีจังเลยนะ ที่เขาชอบนะ แบบนี้ถึงเวลาที่เราต้องไปพักผ่อนแล้วสินะ วันนี้เป็นวันหยุดฤดูใบไม้ผลิวันสุดท้าย ฉันคงขอไปงีบสักหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ฉันพักผ่อนไม่เพียงพอ ขาดสารอาหาร รับประทานในคาเฟอีนมากเกินไปมาตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ และระหว่างร่างกายของฉันปรับตัวอย่างกระทันหันจากการจมอยู่กับการเล่นเกม คุณแม่ครับ ผมขอโทษจริงๆ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันตายจากการโหมเล่นเกมเหรอ แล้วข้อความที่แจ้งเตือนคืออะไรกัน
ผู้เล่นฮาโดวาน คลาสของผู้เล่นจะถูกกำหนดหลังจากวิเคราะห์บุคลิกและรูปแบบการใช้ชีวิต การวิเคราะห์เสร็จสิ้น คุณได้อยู่ในคลาสปกติ เบ๊เกมไร้พลัง เควสเหตุการณ์จะถูกสร้างขึ้น คุณยอมรับหรือไม่ ตัวเลือกยอมรับ ถูกยืนยันจากความคิดของผู้เล่น คุณได้ยอมรับแล้ว คุณจะได้เกิดใหม่ในพิกัดที่กำหนดโดยผู้ดูแลระบบ
เอ๊ะ นี่มัน ห้องเรียนของฉันนี่หว่า
ฉันไปก่อนนะ นี่ขอบใจนะโดวาน ทำไมเขาถึงดูหดหู่จังเลย หรือว่าเขาฝืนที่อยากจะช่วยฉันเหรอ อาริน ฉันหิวแล้ว รีบไปกันเถอะ โอเค ฉันกำลังไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฉันได้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่คือความฝัน แต่ถ้าทั้งหมดนี่คือความฝันจริงๆแล้วก็ แล้วไอ้ที่อยู่ตรงหน้าฉันมันคืออะไรกัน เหมือนหน้าต่างตัวละครในเกมเลย นี่ขนาดในฝัน ฉันยังเป็นเบ๊เกมอีกเหรอ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน
เอฟเฟกต์ตัวละครเบ๊เกมไร้พลัง เปิดใช้งานแล้ว ค่าประสบการณ์ของคุณจะได้รับจากการเล่นเกมทั้งหมดที่ถูกเชื่อมต่อกับผู้เล่น
เอ๊ะ ทุกเกมเลยเหรอ ถ้ารวมพวกมันทั้งหมด มันก็มหาศาลไปเลยนะน่ะ
กำลังคำนวณค่าประสบการณ์
โดวาน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าละสายตาจากมือถือของฉัน จริงสิ ทุกอย่างที่มันเป็นแบบนี้ ทุกๆสิ่งเริ่มต้นขึ้นที่นี่ เพราะมึงคนเดียว มึงรู้บ้างไหมว่ากูต้องเจออะไรมาบ้าง เอ๊ะ ทำไมมึงมองกูแบบนั้นล่ะ บอกมา สายตาแบบนั้น มันหมายความว่าอย่างไร <laughs> โชคยังไงกูก็ไม่เจ็บหรอกเว้ย มันเป็นแค่ความฝัน เอ๊ะ ทำไมมันโคตรเจ็บเลยวะ เออ ทำไม เออ นี่มันไม่ใช่ความฝันนี่ เออ เออ เอ้ย ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหว่ะ มึงจะต้องโดนกูอัดจนกว่ากูจะหายโมโหเว้ย แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ กูคงต้องตายก่อนจะถึงเวลานั้นละมั้ง
โดวาน ฉันมาเอาโทรศัพท์ของฉันคืนน่ะ
เอ๊ะ ทำไมอาดินเธอถึงกลับมาล่ะ เออ เออ
ไม่นะ โดวาน
มึงอย่าซ้ำออยไปเลย ลุกขึ้นมา นี่มันแย่กว่าเดิมซะอีก ความรู้สึกของฉันตอนโดนอัดต่อหน้าคนที่ฉันชอบเนี่ย
นี่ มินชุนอู ทำอะไรของนายน่ะ หยุดนะ ฉันบอกให้นายหยุดไง
ให้ตายสิ เธอนี่มันโมโหชะมัด อีเวนนี่มึงเพี้ยน แค่พวกพวกผู้ชายมันพากันพูดว่ามึงสวยงั้นหรือไงวะ
โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยนะ ฉันจะไปฟ้องครู
เราเราต้องไปช่วยเธอ ต้องไปช่วยเธอขยับสิวะ ร่างกายบ้าเอ้ย ขยับสิ ขยับสิวะ มึงหุบปากได้แล้วอีเวนนี่ ปล่อยเธอนะเว้ย ไอเวนย่าลูกฮึดของฉัน ที่จะปกป้องเธอ ถึงมันจะไม่ได้ผลก็ตามเถอะ อย่างน้อยก็
คำนวณค่าประสบการณ์เสร็จสิ้น คุณมีค่าประสบการณ์เต็มแล้ว คุณได้เลื่อนขั้นเป็นคลาสระดับหายาก เบ๊เกมผู้มีแวว อี เอ็กซ์ พี ของคุณเต็มแล้ว คุณได้เลื่อนขั้นเป็นคลาสระดับฮีโร่ เบ๊เกมผู้ทรงเกียรติ อี เอ็กซ์ พี ของคุณเต็มแล้ว คุณได้เลื่อนขั้นคลาสระดับตำนาน เบ๊เกมผู้ยอดเยี่ยม Attack Skill ปลดล็อก หมัดทลายภูผา
เฮ้ยยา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 หัวชาเออเอ๊ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ว่าเป็น skill ของในเกมไม่ใช่เหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย จงอย่าได้แปลกใจสหายข้า สิ่งนี้คือของขวัญตอบแทนสำหรับเจ้า เอ๊ะ การพูดแบบนี้มันราชาจูนีเบียวนี่หว่า ตอบแทนที่เราให้ดาบเทพเพลิงไปนั่นเหรอ
ยินดีด้วย คุณได้ปราบมอนสเตอร์ มินชุนอู ได้แล้ว คุณได้รับค่าประสบการณ์บวกสองร้อย อี เอ็กซ์ พี ปัจจุบันของคุณ ยินดีด้วย อี เอ็กซ์ พี ของคุณเต็มแล้ว คุณได้เลื่อนขั้นคลาสสูงสุด เบ๊เกมผู้ถูกปิดผนึก
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉัน คนที่อยากจะใช้ชีวิตเหมือนในเกม
เลเวลของคุณถึงขีดสุดแล้ว เอช พี ของคุณถึงขีดสุดแล้ว พลังโจมตีของคุณถึงขีดสุดแล้ว
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เราสามารถใช้ skill ทั้งหมดของเกมที่เราเคยเล่นมาได้